สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูมาบอกมากล่าวนะคะว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่2พฤษภาคมปี 2564 นี้ค่ะแต่จะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะว่าใครเป็นอันดับ1ใครเป็นอันดับ2หรืออันดับ3นะคะเราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2564 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะและชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน ปี 2564 แล้วดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายมายังราศีมิถุนนะมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะค่อนข้างเด่นชัดสำหรับชาวมิถุนจริงๆเลยนะแม้ว่าเรื่องราวปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณมันจะมีมากมายเพียงใดนะแต่ในเรื่องของโชคลาภนั้นคุณไม่น้อยหน้าใครเลยค่ะดาวเจ้าเรือนลาภะมาทับเนื้อทับตัวหมายความว่าโอกาสดีๆจังหวะดีๆในชีวิตจะมีอย่างแน่นอนและถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะชนะที่จะสำเร็จนั่นเองค่ะดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมิถุนก็ได้ทำมุมโยกกันกับดาวพระอังคารนะคะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าดาวสองดาวนี้ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะคะเป็นเกณฑ์ที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภจากบุตรจากบริวารมีเกณฑ์ที่จะเกิดโชคลาภแบบปุบปับทันทีทันใดแบบไม่ทันตั้งตัวหรือมีข่าวดีเข้ามาแบบกระทันหันเป็นไปได้เลยนะในช่วงวันที่2พฤษภาคมนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ วันที่ 2 พฤษภาคมตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดพอดิบพอดีค่ะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับคนรอบข้าง มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับ connection เกี่ยวกับเพื่อนฝูงเข้ามา บางคนนะคะก็จะได้ตัวเลขจาก connection เพื่อนฝูงนี่แหละนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค หรือว่าได้ตัวเลขจากเพื่อนสนิทเพื่อนที่ทำงานเป็นไปได้นะคะ ก็ต้องดูนะลองดูนะในช่วงนี้ว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้ตัวเลขจากใครบ้างค่ะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ มีความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เฮงรวยปังรับวันที่ 2 นะคะ พฤษภาคมปี 2564 นี้กันทุกคนกันทั่วหน้าด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ